พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งจิ้งหรีดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง จิ้งหรีดแมงป่องเนาะค่ะเนาะที่เห็นอยู่นั่นเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงหาอยู่หากินของคนบ้านนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ เป็นช่วงที่เฮาออกไปจับจิ้งหรีดกันเนาะค่ะ ออกไปทุกคืนทุกคืนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะโตจิ้งหรีด อันนี้แมงป่องเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าสมมุติว่าสิเอาแมงป่องเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องตัดไล่มันออกก่อนเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะไล่อะที่อยู่ส่วนหางนั่นเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเอาออกก่อนเนาะ ก่อนที่เฮาสิเอาเนาะค่ะ เป็นแมงป่องที่กินได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเป็นบ้าน Kaikhan Banthung นะเอิ้นแมงเง่าเนาะค่ะเนาะ มันกินได้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องของเฮาน่ะสิเอามาหมกใส่หัวปีเนาะค่ะเนาะ ยังแซ่บเลยล่ะค่ะ นี่เนาะวิธีการเอาแมงป่องของเฮาก็คือบ่ต้องจับโดนโตมันพอปานใดเนาะค่ะเนาะ เฮาเอาไล่มันออกแล้วนะ เว้าง่ายๆเฮาตัดส่วนหางออกแล้วนะ เฮาก็เอาใส่ถังมาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ วิธีการเอาแมงป่องเนาะค่ะ
โอ้โห เอ้ามันบ่เต้นออกบ่นี่
โอ้ถังมันยาว
ถังมันใหญ่เนาะ
ถังมันยาว
ถังมันยาวเออ ป๊าดแตกสวดๆอยู่ พูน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 น่ะ จิ้งหรีดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยมาจับจิ้งหรีด มันเป็นดำๆอยู่อีหลีเด้ ต้องจับเอาเนาะนี่แต่ตะคุบเอาโลดอืม อืมเนาะอืม อืม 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 พุ่นนะพุ่นนะ โอ้ยเนาะ พุ่นพุ่น พุ่น เสียตัวใดก่อน โอ้ย พุ่นพุ่นนั่นน่ะ
เป็นบรรยากาศกลางคืนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่พ่อแม่พี่น้องของเฮาออกมาจับจิ้งหรีดกันเนาะค่ะเนาะนี่นะแต่ละคนน่ะตะครุบเอาตะครุบเอาเด้อค่ะเด้อ
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งจิ้งหรีด มาเบิ่งจิ้งหรีดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นดำๆอีหลีเด้อนี่นะ
ช่วงกลางคืนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่จิ้งหรีดออกหลายเนาะค่ะเนาะก็คือจากทุ่มหนึ่งไปนั่นล่ะ ช่วงทุ่มหนึ่งไปถึงสามทุ่มสี่ทุ่มนี่จิ้งหรีดสิออกหลายเนาะค่ะช่วงนี้นะเฮาก็มาจับเอาเนาะค่ะเนาะซึ่งเป็นจิ้งหรีดธรรมชาติเนาะค่ะเฮาบ่ได้เลี้ยงเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตของเฮานี่ล่ะนี่นะมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องของเฮาเนาะค่ะ <laughs> แต่ละคนนี่ตะครุบเอาตะครุบเอาเด้อค่ะบ่ว่าสิเป็นเขียดบ่ว่าสิเป็น
โอ้
หลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะคะที่ที่อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮานี่คือเว้าง่ายๆว่าก็แล้วแต่ผู้ใดสิเอาคือกันเนาะ
นี่ นู่นนะ พูน
เกาะอยู่ตามพื้นดินพื้นหญ้าแบบนี้แหละเด้อค่ะจิ้งหรีดอยู่เนาะค่ะเนาะเฮาก็มาตะครุบเอาเนาะ
พูนเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮา
แต่ละคนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่ได้พักเลยเด้อค่ะเด้อแต่ละคนนี่จ้องสิตะครุบจิ้งหรีดกันเนาะค่ะเนาะลองฟังเสียงจิ้งหรีดเบิ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องว่ามันสิหลายส่ำใดเนาะ
บ่
เสียงจิ้งหรีดเสียงจีซ้อนเสียงจักจั่นเนาะค่ะเนาะบางที่ก็เป็นเสียงเขียดเนาะค่ะฮ้องตลบอบอวนอยู่กลางทุ่งนานี่ล่ะเวลาเฮามาหาก็แล้วแต่เฮาสิเจอคือกันเนาะเฮาเจออันใดเฮาก็จับเอาเนาะก็แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนเนาะค่ะบางคนก็บ่เอาเขียดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องบางคนเพิ่นมาหาจิ้งหรีดอย่างเดียวเพิ่นก็เอาจิ้งหรีดอย่างเดียวเนาะแต่ว่าบางคนก็เอาเบิดทุกอย่างเนาะค่ะเห็นหยังก็เอาจั่งซี้นะอันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะค่ะนี่นะมาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องของเฮาเพิ่นจับกันเนาะค่ะตะครุบจับเอาตะครุบจับเอาเด้อค่ะเด้อมันหลายอีหลีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับไอ้จิ้งหรีดช่วงนี้ของบ้าน Kaikhan Banthung นั่นเนาะออกเต็มท้องไร่ท้องนาอีหลีเด้อค่ะแต่ว่า บางทีน่ะเฮาน่ะสิเมื่อยกว่าจิ้งหรีดอีก เฮาเหนื่อยก่อนน่ะ
มันลงงานพูน
จิ้งหรีดมันหลายหลายการตะครุบของเฮา เฮาตะครุบไปตะครุบมาเฮาก็เหนื่อยก่อนน่ะเนาะ บางทีก็นั่งพักก่อนคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ก็มากับรุ่นแม่เนาะ มีการนั่งพักเคี้ยวหมากก่อนก็มีเนาะค่ะ ห่อน้ำมากินนั่งพักกินน้ำนั่งพักเคี้ยวหมากก่อนก็มีเนาะ เพราะว่าเฮามากับรุ่นแม่เนาะค่ะเนาะ นี่ แต่ละคนเนาะ บ่ได้เงยหน้าเลยเดะแต่ละคนนะ คุบเอาคุบเอา
คันสิว่าแล้วบ่ฮู้ก็ว่างาเจ้าของแล้วก็ยังบ่ฮู้
เพราะว่าเฮาบ่ได้มาโดนเนาะค่ะเนาะ เฮามาวันหนึ่งน่ะบ่เกินสองชั่วโมงเนาะค่ะ เฮาก็กลับบ้านกันเนาะค่ะเนาะ คือเฮามาหาพอกินนั่นล่ะ อย่างที่ไก่ขันบ้านทุ่งบอก บอกทุกๆคลิปนั่นล่ะค่ะว่าเฮามาหาเอาแต่พอกินเนาะค่ะเนาะ คือมื้อหนึ่งบ่เกินสองชั่วโมงเนาะ เฮาก็กลับบ้านกันเนาะค่ะ
ย่าราชาเอ้ย
แต่ละวันเฮาออกมากันหลายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บางมื้อก็มีลูกเล็กเด็กแดงมานำพร้อมเดะ สำหรับการออกมาจับจิ้งหรีดของบ้านไก่ขันบ้านทุ่งเนาะ เฮาออกมาเกือบทั้งหมู่บ้านน่ะเนาะค่ะเนาะ นี่โตจิ้งหรีดเนาะค่ะเนาะ อยู่ตามพื้นดินนี่ล่ะเนาะค่ะ เป็นดำๆอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิตะครุบเร็วตะครุบช้าคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะ แต่ละคนได้หลายส่ำใดเนาะ เฮามาเบิ่งกันเนาะ
มากบ่
อ่า
นี่มากูหอมาอยู่เอาเขี้ยวเบิ่งดูน่ะไอ้นั่นกูมันแมมแมมเนี่ยเอามันบ่ทันแรมใดล่ะ
โอ้โห
หลายเนาะ
โซดาบ่แม่นข้อยเลยเด้อนี่
มาแต่บ่ทันหมื่นเนาะ
<laughs>
แล้วเฮาก็มารุ่นเพิ่น
โอ้โซดาได้หลายพูดเสาเล็ก อืม
หลายคือกันล่ะ
เออ สองสันสามสันพู้น
ได้หยังโต เมียหมด
พูนอีนี่แล้ว
เฮ้ยโอ้ยอีเลียนถึงได้หลายกูหมู่จมมาแต่เวียน
มันก็ได้หลายตัวเบิ่งล่ะ
หลายกูหมู่ติแม่มันก็ได้จังสี่ซุมื้อตัวล่ะ
เออ
ว่านมันก็ได้
มีแต่ตัวใหญ่
มันจับเอาแต่ตัวใหญ่มันเนาะ
โอ้ยเขียด
เอ็นมาหากัน
หลายอยู่ดอก
กะเต้น
อันเกียดกระจับใส่กันตีบ่เอาขู่มาบ่ว่ากวดนั่น
สมมา
เออ
สมมาแต่เว้นอยู่ดอก
จับมา จับมาไม่ใช่ล่ะ
เออ
ข่อยว่ามันตัวใหญ่เขาก็เลยจับใส่กันบ่งามไปสิกินบ่ได้เท่ามื้อวานนะ
เออ พอแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พักเคี้ยวหมากแล้วพักกินน้ำแล้วย่างกลับบ้านกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่น Kaikhan Banthung สิพามาจับใหม่เนาะมาเบิ่งมื้ออื่นว่าเฮาสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะสำหรับมื้อนี้แค่นี้เด้อค่ะ